สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ มาพ่อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวไรครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง ตรงกับเช้าวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568ได้พี่น้องเด้อ อันนี้ก็ว่าควายเข้ามาหลายอยู่ครับนี่ของผู้ใดเนาะตัวนี้เนาะแม่สาวเนี่ย อันนี้ของผู้ใดขึ้นนี่พี่นาง ของตอนนั้น ให้นั้นเหนือ ให้นั้นเดี๋ยว
โอ้เธอเขาอยู่ไหมแบบนี้ด้วยเนาะโอ้มีอยู่ดักก็มีอยู่
ของให้นั้นอยู่เหนือ
อีหยัง เอาสังขายของอยู่ ผู้ใดแล้วจิกินแหง เดี๋ยวมาห่อให้อีกเด้อไปบ้านไหนนี่บ่
ของผู้ใดวะเนื้อหนึ่งวะของได้ค่อยได้ดีเหรอ ของนายเลย ของใครวะ
จังไหนกินได้หยัง
งัวใครนี่เหรอ งัวพ่อสงกรานต์เด้อ โอ้ห้อยนั้นโอ้ ห้อยนั้นมาถามเนี่ยเจ้าบาทเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยห้อยนั้น แดงๆเนี่ย
ตัวแดงๆนะจ๊ะ
ครับผม
750,000
7,500โอ้เป็นงัวแม่ลูกเนี่ย
งัว บ่แม่นแม่ลูกหรอกครับ
มันไม่มีลูกยัง
อันนี้บ่ลูกนะครับเป็นงัวฝูงเด้อ
เป็นงัวฝูงตัวขาวเด้อ
ตัวขาวนั่น 9,500 ครับ
9,500มาถึงหมื่นทั้งสองตัวเลยต้นเนี่ยเออเอาบอกเบอร์ให้นั้น
0981398761
อ้าวครับหอยนานเนาะพอถึงหมื่นอันนี้7,000 7,000 7,500ถึง
ครับผม
7,500อันนั้น9,500ครับพ่อของห้อยแหล่ได้มา3ตัวพ่อแหล่เอ้ยพ่อแหล่ ถ้าได้จังไหนครับพ่อแหล่เนี่ย ผู้สาวตัวน่ะ
แม่สาวเบิด
โอ้ เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ย
ครูมีเขาเนี่ยว่าไว้30,000
ตัวเดียวอ่ะ
มันมี2ตัวด้วย
โอ้เป็นคู่เตี้ยโอ้เป็นคู่
นั่นน่ะ คือกันนั่นล่ะ
โอ้คู่เนี่ย30,000ตัวละ15,000ตัวละ15,000สิพ่อ
แม่น
ตัวแดงนี่เดีย
ตัวแดง 12,500
ตัวแดง 12,500 โอ้อันนี้ของว่าใหญ่เตียบตัวเนี่ย ตัวละ13,000ตัวละ15,000เนาะเพราะ
แม่น15,000
15,000ใหญ่เตี๋ยวตัวหนึ่งว่าจากปีแล้วหนึ่ง
ไว้พร้อมทับล่ะบ่โดนก็ได้ทับแล้วเนี่ย
สูงได้ไปเลยพ่อ
เอ้า140บวกอยู่ดอก
เนาะทั้งสองทั้งสามตัวเลยสูสีกันเนาะเอาพ่อบอกเบอร์พ่อ
ครับ ดูตีกันล่ะ 0862470525
แหล่
ครับ
บ้านข่าวเนาะเอาขอบคุณครับพ่อเอาเบิ้งมาเบิ้งที่เนี่ย
ครับผม
เกื้อนดีแท้เนี่ยเอาสายสียังเนี่ยเขาเอื้อนนี่สีกระต่ายหม้อตี บดมุมมุมเขียวบักตาล
แดงตาล
ตัวนี้สีแดง ตัวนี้12,000เนาะตัวแดงเนี่ยตัวนวลๆเนี่ย
มาไว้ตัวละ15,000เรียกเอาเนี่ยมันบ่เทือนกันหรอกว่า ตัวละ15,000
ตัวแดงนี่12,000
12,500ตัวแดงอ่ะ
ตัวแดง12,500เนี่ย บ่มีเขา ตัวนี้หัวโล้นเนี่ยยกดีเนี่ย คือกันเลยวะมาน้ำกันที่นี่พ่อเนี่ยงัวสองตัวนี่ไหม
แม่นคอกเดียวกันทั้งสามตัวนั่นล่ะ
คือกันดีแท้วะจะมาใส่กันดีแท้ อ๋อครับสูงประมาณ140นี้แล้วครับเนี่ย ต้องห้องไว้ตัวละ15,000นะพี่น้องเด้อ แม่สาวพร้อมทับ พ่อกับพ่อมาสวัสดีครับผม
สวัสดี
ได้มาสองตัว
ได้มาสองตัว
แม่นางขาวๆนี่คือขาวดีแท้เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ยพ่อ
สองตัวตัวละ6,500ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
เปิดไว้อ่ะ
เออ
6,500ก็13,000เนาะ
เออ
สองตัวขายยกอ่ะ
เออเออ
เอาบอกเบอร์
0833816822
พ่อมา
โทรมา
เอาโอ้โก้ของเราเนี่ย ขาวมุกเนี่ยเขาเรียกว่าสีหัวขาวมุก ครับอย่างตัวนี้ตัวเมียนะครับพี่น้องเนี่ยเป็นงัวขาวมุกงัวไทยขาว สีตัวนี้ไม่ค่อยมีครับเดี๋ยวนี้ ขาวงาม ขาวมุกเขาเรียกสางัวสีขาวมุก ตัวนี้คือกันครับตัวนี้สีแดงตัวผู้ครับ 6,500 แข้งขาดีนะสองตัวครับพ่อใหญ่ได้งอตัวนี้ ตัวนี้คอหน่อยหน่อยนึงแต่ตัวผู้คอใหญ่ ตัวนี้สีแดง คู่มันนะครับขายยกคู่เลยอยู่เนียนดีเลยนะครับนี่ก็ได้ อยู่เนียนดีของเราอยู่ แข้งขาดีผมมีตำหนิครับ เอาไปเลี้ยงเขาคุณพี่น้องเด้อหนึ่งว่ากำลังราคายี่ดีจังน้อย ขึ้นไปจากเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยก็จะพอได้มีดอกกำไรนั่นนี่ดอกครับพี่น้องเนี่ย ห้ามขึ้นไปข้างหน้านะพี่น้องเนาะ คันบ่ขึ้นก็เลี้ยงได้อยู่ครับสายเนื้อกับหมาคือเก่าแล้วครับเนี่ย หนังมันดี ครับย้ายไปหาตังค์ครับพี่น้อง ย้ายไปหาเงินงัวเล็กครับ ตัวละ6,500พี่น้องสองตัว13,000เอาครับถ่ายให้เบิ้ง เอาเบิ้งคู่นี้ครับสายอันนี้ก็อีกแล้วเนี่ยครับครบเครื่องอีกแล้วเนี่ยครับ ครบเครื่องเรื่อง ลายๆพี่น้องนี่เด้อลายๆเนี่ยแม่ลูกสีลายๆแม่ลูกลูกตัวไหนเนี่ยลูกตัวผู้ แม่ลูกลูกตัวผู้เดี๋ยวที่ไปถามราคาเพื่อนให้
ใจใหญ่กำไรเท่าไหร่ว่าข่อยซื้อ15,000เอา15,000ซะดู มาเดี๋ยวไม่หรอก
นี่ขนาดขาวกันนะครับสีดำมันเป็นสาย อีหยังบ่ครับเนี่ยเป็นดำๆ สายกัดดิกัดผสมดิครับนี่ใด <laughs> เป็นงอแม่ลูกครับเดี๋ยวไปถามเพื่อนให้เจ้าของเพื่อนให้ครับ งอมาเท่าไหร่ ดำปื๊ด มาจากไหนอีกนะครบเครื่องเนี่ย
โจกเอานี่แหละครับ
มันเป็นจังไดมันส่งเล่นสงกรานต์บ่ท้าบ่อาบน้ำอย่างใดฝนตก
โอ้ยังว่า
งัวนี่บ่เคยออกแดดจักเที่ยบ่เคยถูกฝนได้เนี่ยบ่อาบน้ำจักเที่ย <laughs>
บ่ดูแลปานใด
โอ้มันอันนั่นอยู่มันเป็นสีขาวๆซื่อสีขาวๆเว้าเล่นซื่อๆหรอกครับ
อันไหน
มันเป็นเท่าไหร่พ่อเนี่ยราคามันน่ะ
โอ้ซื้อเพิ่น85,000ครับ
เอาไหม
แม่ลูกนะ
8,500
ซื้อราคาซื้อถ้าได้เปิดก็ได้เปิด15,000ก็เพื่อต่อ
เออ 1,500
ครับผมก็เรียนไปส่งอธิการเหลือค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันเนี่ยบอกตรงๆเลยนี่เนาะซื้อมา
ครับมาบอกกันผมซื้อกับนี่แหละครับ
8,500
ซื้อ8,500
อ้าว <laughs> เอาบอกเบอร์ครับนั่นนะ
ครับ 0884836088
เบิดคำสีเว่า
ครับ
บ่อนที่ขาย10,000 กับ 500
ครับเปิดไว้15,000
ลดได้จังน้อยอยู่
ครับก็รถได้
ลดได้พอได้เป็นน้ำใจกันเนาะ
ครับรถไกลเกินครับไปส่งครับ
เออครับครับ
เนี่ย
เอาเนี่ยครับแม่ลูกเด้เนี่ยครับพี่น้อง
ขาดน้ำเลี้ยง
เออเอาไปสูบลมใส่เอาไปเสียกินยาเขาจากน้อยก็อ้วนนั่นต้นเนี่ย เอาแม่ลูก8,500พอนะ
เอาขายเนื้อครับแม่มัน8,000
พ่อกับพ่อสงกรานต์พ่อสงกรานต์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาพ่อกันอยู่ตลาดหน้าบ้านหน้าฝ่ายเนาะเมื่อนี้เนาะ
ครับ
แม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูกจะไหน
เบิ่งแต่ลูกเขาก็ได้ดอกนี่ลูกเท่าไหร่เนี่ย ลูกตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ตัวแม่
โอ้ มันขี้ตัวมันติดตัวนี้เนาะมันนอนเนาะ
นอน
คอกมันลม ให้เรานอนซะว่า
ลุกลุกละ
เรานอนครับเราไม่ได้นอน
เฮ้ย
ลมละ แม่ลูกลูกตัวเมียสวยๆเลยเนี่ย โอ้ แม่ย้ายขึ้นมาสูงเทะเลเลยวันนี้สวมรถเลย
รถเลยเราจะไหน
เอาพ่อการอันว่าจังไดเนี่ย
มี16,500แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูก26มาลอยเป็นลูกแรกบ่พ่อ
ครับงอลูกแรก
เออลูกแรกท่านได้ทับผมเนาะอีกตัวที่สองเนาะ
ครับครับยังมาท่านได้ทับดอก
26,500
26,500
สูงหลายปานใดพ่อ145ได้บ่เนี่ย
สิบถึงดูลึกหือ
บวกลบเนาะ
ครับ
บวกลบนี่ใกล้เคียงอยู่เนี่ย บือลึงก็ดีอยู่ หาง อู้หางดี
หัวลูกแรก
คอกเราเมาอย่างไรเนาะคอกเราอันลงขี้ตม
ครับ คอกลมหัว ฝนตกดูไร
เอาพ่อการฝากเบอร์ให้ผมนะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรเด
ครับ ครับ
098-213-6519
ครับพ่อสงกรานต์หนองบัวแดงเนาะครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ
ตัวอะไรอีกจักน้อยอยู่หรอวะนี่
ครับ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 คุยกันได้ ไม่ไกลส่งถึงที่
ราคาห้องไว้ไม่ไกลส่งฟรี
นอนบ่ได้นอนนะวะ ลูกเดียวกันจ้า ลูกผมเมียเด้อน่ะ
กับห้อยมาดห้อยมาดสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาจากตัวมั้งเนี่ย
นี่แหละครับที่ศูนย์นี่แหละครับ
แม่ลูกเดียว แม่ลูก
ครับผมรายละ15เบิดนะครับ
รายละ15มาเขาบ้างเด้
แม่ละ15
แม่ลูกเดียว
ครับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูก 15,000นี่ตัวเมีย
ครับ นั่นก็15,000นี่ก็15,000ตัวนี้ท้องแล้วนะ
เป็น
ท้องได้5 เดือนแล้ว
ลูกแรกนี่นะ
พอครับลูก3-4 ตัวแล้วครับ ที่เข่าท้อง
แม่ลูกมีลูกพร้อม
ครับพร้อมโจโกงครับ
15,000ว่าไว้เนาะเปิดไว้เนาะแม่ลูกลูกตัวเมีย
ตัวเนี้ย
สีแดงดีลูกงามดีเนาะ
โอ้ลูกเก่งลูกเก่ง
เอาบอกเบอร์ให้ไอ้นะ
0995052696ครับ
ครับหอยมาดเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งคันนู้นอีกคันนึงเราเปิดไปสองเรามาสองคันครับเมื่อไหร่15,000เอาแต่พอลูกมันก็จิบ่ได้เลยนี่หอยมาด
ได้อยู่ครับ
ลูกกับกามอยู่ตัวเนี่ย
ห้องไว้ซื้อดอกต่อรองได้อีก
แต่พอลูกก็แยกกว่าเนี่ยลูกมันเนี่ย
แยกครับได้ราคาก็แยก
จะเป็นราคาเท่าไหร่ลูกมันเนี่ย
ลูกก็28,000 9,000นะครับ
8-9,000นี่แหละบัดนี้
ห้องไว้
ติดแม่มันอีกแล้วเนี่ย
ครับมันติดแม่หลายถ้าเอาเมียถึงแม่ลูกก็อีถือลง
แม่ก็จะ แม่ เอาแม่ไปลูกแล้วนี่เนาะไม่มีลูกความนี่แม่นี่แม่ท้องไข่องลงอยู่เพื่อ
ครับ แม่ก็ท้องแล้ว
ท้องแท้เนาะให้มาเนาะ
ท้องครับ
พูดล่ะหอยองต้นอยู่
น้ำมันออกเลยนะครับ
หอยองต้นอยู่เบิ่งพี่น้อง โอ้เป็นตาต่อเรานะครับเด้อเนี่ยโทรหาเราครับเนี่ย มันซื้อสองได้สามเด้อเนี่ยหอยมาด
คือ2ได้3
ฟังคุณเด้ฟังคุณมีลูกวะ
ฟังพุ่นท้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่างเนาะเอาไปเบิ่งตัวท้องว่างเดี๋ยวเนี่ย ซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งเอาเด้อเนี่ย แม่เราตกน้ำเลี้ยงหน่อยนึงอยู่ นี่ก็15,000ครับแม่ลูกลูกตัว นี่ตัวผู้ตัวแม่วุ้เนี่ย แม่นึงครับของหอยมาดครับคู่นึง แม่ลูกลูกตัวผู้กันครับลูกตัวแรกครับนี่ห้องไว้15,000คือกันครับ นะครับแม่ลูกแม่เราก็จะสูงอยู่ประมาณ125บวกลบพี่น้องเด้อ125บวกลบได้ละแม่เขาครับเป็นงอลูกแรกสีแดงๆลูกนอนอยู่ครับเนี่ย เอาอยากได้โทรหาแล้วครับเด้อห้อยมาดครับ เราเป็นเจ้าของตลาดนัดบ้านหนองบัวขาวน้ำบ้านหนองบัวขาวน้ำครับพี่น้องบ้านขาวน้ำ นะครับ ลูกก็เนื้อหนังดีเติบอยู่นะ เรื่องของพ่อหมานครับ มันเป็นตัวไหนแล้วตัวนี้ของพ่อหมานเนี่ย ตัวแม่ตัวผู้สาวตัวเนี่ย สาวน้อยตัวหนึ่ง กับพ่อหมานพ่อหมานดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาสามตัวตัวเมียเบิดเลยนะ
ครับพี่เจ้าตัวเมียเบิดครับ
ตัวนี้ ผู้สาวตัวใหญ่ก็มูนี่ห้องไว้9,500เดีย
แม่นครับ
ห้องไว้คือบ่องขาย
ห้องไว้ครับ
ห้องไว้ตัวอะไรอยู่น้อยนึงอยู่เนาะ
ได้อยู่
ตัวนั้นเดียตัวน้อยเดียนะ
ได้6,500สองตัวครับ
สองตัว6,500เนาะ
แม่นครับ
ครับ
6,500สองตัว
พ่อหมานคือเอามาหน่อยใช่มือนะ
มันบ่มีงัว งัวมันนั่น เขามาเรียกเอาเบิด มันอยู่สามตัว มีสามตัวก็มาเรียกเอาเบิด
พอได้ขายอยู่ดอกไปดิอยู่บ้านกันเลย
ครับผมว่าขายได้อยู่
ครับนี่เบอร์เรา0972389252กับ0967573435นะพี่น้องเด้อเอา
ครับเบอร์แต่เบอร์ล่างนี่มีไลน์ครับ
ครับเบอร์ล่างมีไลน์ครับ
เบิ่งอยู่บ้านครับ
เบิ้งอยู่บ้านก็
โทรไปได้ครับ
โทรไปได้แล้วก็ add ไลน์เข้าไปเนาะ
แม่นครับแม่น
ถามเราอีกทีนึงลงเบิ้งอีกทีนึง
ครับ แอดไลน์ก็ไปเบอร์ล่างนะ
ตอนนี้ห้องไว้9,500ครับ
ไปกินยาเรียกน้ำเลี้ยงแล้ว
ตัวนี้6,500สองตัว13,000นี่ตัวนึงครับ
หมูน้อย
สักนางนี่เครื่องเพชร ดมจากน้อย นี่เขี้ยวเอียงอาจอยู่ในกินยาดีแต่ว่าเนี่ยมือลึงก็ดีครับ
กินยาดีมันเหมือนลามผูกข้อลาม ผูกข้อลามหลาย
หัวที่ออกเข้ามาจะเนี่ยพ่อ
แม่น้องเดียวเขามา น้องเดียวเขามา
มาอยู่กับพ่อมันจากอาทิตย์นึงกัน
มาเมื่อคืนเนี่ยครับมาเมื่อคืนเนี่ยเรารถอ่ะ
นั่นเลย
มาเมื่อคืนเนี่ย
ครับจากน้อยก็อ้วนดอกนะครับเนาะ คือได้ขายเมื่อนี้เหรอเบิ้งเอาพ่อมันครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
ครับพี่น้องวันนี้จะขอจบคลิปตลาดนัด บ้านข่าวเอ้ยบ้านนาฝายไปสมิพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับมื้อนี้ สวัสดีครับ